น่าจะใช่สมมาตรนะใช่ป่ะเออสวัสดีครับแม่ ผมไม่ผมจำจำท่าทางได้แล้ว สุรสิทธิ์อ้าวเข้าไปเลยครับโอ้ลูกนี้นี่ทางขวานิดนึงดังได้สมมาตรเรียบร้อยไหมเรียบร้อยหนึ่งหนึ่งครับโอ้เอาจนได้ครับโอ้จตุพงศ์ออกมาพรดาและสมมาตรเรียบร้อยสิครับงานนี้สองหนึ่งครับมาดามสายสุรสิทธิ์ซัดสุรสิทธิ์สุรสิทธิ์ตามไหมสุรสิทธิ์สามหนึ่งครับเอาจนได้ครับโอ้โหขวาไปทีนึงยังไงกระโดดกลับมามงเรียบร้อยสิครับต้องอย่างเงี้ยครับสองสามเอาแล้วชาญชัยผมบอกแล้วชาญชัยอยู่เดี๋ยวได้ประตูแม่เอาแล้วครับ เราเป็นเด็กหน้าใหม่ๆขึ้นมานะผมก็ไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่นะครับมา รับหน้าที่ท่าจะได้นนทวัฒน์ยิงแล้วก็เรียบร้อยครับโอ้โหหนึ่งศูนย์ครับขึ้นนำไปแล้วนนทวัฒน์ครับหมายเลขสิบห้า แม่ ฉลับใครหรือเปล่าไม่รู้ครับลูกนี้นี่ หยอดมาข้างหน้าครับแล้วก็ตรงผู้รักษาประตูเอาหลุดมือเรียบร้อยเลยครับสองศูนย์ครับแม่วันนี้นี่ มาง่ายๆนันทชัยหนึ่งสองนันทชัยหลุดมาแล้วล้อรออยู่แล้วก็แปรเรียบร้อยเลยครับสามศูนย์ครับคนเดียวครับแพงลงไปฟาวด้วยลูกนี้แล้วก็ไหลมาไหลมาพานุกรเรียบร้อยครับงานนี้สี่ประตูไปครับโอ้โหสี่ศูนย์ครับ นนทวัฒน์ลงมาอีกรอบแล้วครับ ได้ยิงครับลูกนี้เรียบร้อยห้าประตูต่อศูนย์ครับนันทชัยครับ มา ไปเลยดีว่าจบหมดเวลาการแข่งขันครับก็ชนะไปขุนหาญ เอฟ ซี การันตีอันดับสามแน่นอนครับ แม่ ค่อยๆได้เคลียร์ก่อนครับสำหรับ กับแฟรงค์นัดที่แล้วนี่ยิงไปเยอะนะวันนี้นี่เล่นนะทีมเข้ามาบาสนิดหนึ่งสองสามแฟรงค์บาสทัดแฟรงค์ดิ้นร้อยแล้วครับแม่หนึ่งประตูต่อศูนย์โอ้โหมันชิ่งกันไวเนี่ยครับกุ๊บจะบอลวางยาวมา นี่ครับบ่งได้ก่อนแล้วก็เรียบร้อยเลยสองศูนย์เลยครับโอ้ยชิง หยอดไปครับแม่บอลลงมาต่ำเอาหลุดมือประตูสามศูนย์ เจ้าหมันเฟยผมขึ้นแล้วเฟยผมไม่รอแล้วสวยแล้วสุรสิทธิ์สุรสิทธิ์ทำซาเรียบร้อยหนึ่งสามไล่มาแล้วครับบอกเลยเนี่ยครับทำไมจะสู้ไม่ได้เนี่ยครับจ่าเจมจิ้มเรียบร้อยเรียบร้อยยาบาเดล่าเอาจนได้ครับมาสองสามโอ้ยเนี่ยยืดเลยครับจ่าเจมต้องตัดฟาวเนี่ยคือวิถีของฟุตบอลแล้วก็ประตูเรียบร้อยครับโอ้เจ้าบอสอีกแล้ววันนี้ สามประตูครับคนเดียวมังกี้มองซ้ายมองขวาหยอดมาสวยหลุดมาแล้วไอ้เฟรมทำไงเรียบร้อยครับสามสี่ครับโอ้โหมาครับมาครับ
It's the same old theme since nineteen sixteen. In your head, in your head, they're still fighting with their tanks and their bombs.